เพราะเออทำช่องอยู่
เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ทำ ก็คุยคุยเต็มที่เลย
ในตัวสะพานนี่มีวัยรุ่นมาพอดรักกันด้วย
ไหนพ่อรักเขาอยู่คนเดียวเขาพูดรักอยู่แล้ว
เนี่ยโยตัวน้ำยมแห้งอ่ะ
สะพานหน้านี่ก็น้ำยมเหรอคะ
อืม
เออแล้วตรงนี้ดูใหญ่นะ
เออ เออ
ตำบลวังทอง
ตรง ตรงนี้ที่ไหนนะพี่มอส ขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษด้วย
ผาขามวังหงส์
ท่าข้ามเหรอครับอ๋อโอเคโอเค
วังหงส์อ่ะ
โอเคโอเคฮะ
ตำบลท่าข้ามน้อง
น้อง
เอ๊ะไม่ลุกด้วย สัก
มีงาน
โอ
ทีไหม
แต่ง้
อันนี้ปาร์ตี้นี่
เอาเราต้องลงไปร่วมกับเขาแล้วแหละ
เออเราเราวงต้องมาเต็มเต็มแล้ว
กินฟรีอ่ะตัว
เนียนอะเราอะเออเอาไหม
โต๊ะจีนโต๊ะจีนนะฮะงานแต่งงานนะฮะณจุดๆนี้
เออไม่กินลาบแล้วแม่งเปลืองตังค์
เนาะ
กินนี่ดีกว่า ประหยัดดี
ซ้ายหรือขวาคะ
เดี๋ยวก็ตัว ซ้ายซ้าย
ไม่น่ากินน้ำเย็นมาเลย
เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีทางเบี่ยงเลี้ยวขวานิดนึงนะตัว
ครับ
อืม อืมวัน
มันก็คือโค้งอะใช่ไหม
ถือว่าถือว่า มืดมืดไวอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ
อือหือ
พาเอิร์ธมาเที่ยวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามืดไวไหมพี่
ไม่ไหวนะ
เหรอครับ
ทำไมอะไม่ค่อยได้ออกบ้านเลยช่วงนี้
เออไม่ใช่ไม่ใช่พี่คือเอิร์ธเดาอะไรกับเรื่องช่วงไม่ออกอะพี่ช่วงนี้นะ
ขวาหรือนี่ลูก
อืม
ขวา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 
กว่าคนละ
ตรงนี้ตัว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 ตรงนี้ตัวทางนี้นะ
อ้าว อ้าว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 
สับสนและหนทาง
เฮ้ย
มันน่าทะลุกันได้แหละค่ะ
เฮ้ยตัวผิดทาง
ต้องเมื่อกี้
ใช่
มันทะลุไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เนี่ยเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไม่ได้หรอคะ
ไม่รู้ได้อยู่ มัน
มันออกมาทางนี้นะตัวเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย
เลี้ยวขวาเอ้ย
เมื่อกี้ไม่ใช่หรอคะ
มันเหมือนผิดแต่ตัวไปตรงวัดกันก็ได้ตัว หลงกันละ
อืม
ค่ะดูเองไหม ต้อง search ว่าอะไรคะ
หนองม่วงไข่ พาพี่เอิร์ธมาเที่ยวอ่ะเอิร์ธ
อืม
เนี่ยพี่จุกบุ๊กอะเขาไลฟ์อยู่นะในอินสตาแกรม พี่ไออินนะ
พาพี่เอิร์ธมาเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
อื อืม
หนอง อ๋ออีกหกโลเองไหมคะใช่ไหม อืมใช่มัน มันจะต้องกลับรถ เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อนนะ
เนี่ยอยู่กับพี่กับแฟนพี่ก็เป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยอ่ะ
<coughs> โอ้ยไม่เป็นไรพี่ ดีกว่าแบบ ค่อยๆไปครับ
ค่ะ
อืม เหลือเหลือเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับพี่
เราจะไม่โมโหกันเนาะถ้าเราบอกทาง
ใช่
อืม
ผิดใช่ไหมคะ
เราไปเรื่อยไงตัว
เราไปไหนก็ได้
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดี๋ยวตัวยูเทิร์นครับ
ครับกำลังหาอยู่ครับนี่ไงครับไม่ทันแล้วอ่ะ
นี่ ถอยดิครับ
ๆอืม
รถมันตามหลังไง ไม่เอา
เดี๋ยวตัวเข้า
หาใหม่
ซอยก็ได้ ไม่แน่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตัว อยู่เลย
อืม
นั่นแหละ
อืม
หาพี่เอิร์ธเที่ยวแพร่
อืม มา
อืมหาพี่เอิร์ธมาหลงหน่อย
ตอนมาล่องกวางหลงกันอีกพี่
เหรอ
ใช่พี่คือมันไม่ใช่หลง ถนนตรงนี้นะแต่มันความมืดอะ
เออ
สามทุ่มอะ
โอ้โหหนักเลยใช่ไหมครับ
คือไปถ่ายรูปกันสามสี่ทุ่มอะใช่ครับไป นั่นแหละที่จะเล่าผมจำได้ละ คือมันมันมืดแบบ คือไม่มีไฟเลยอะ
หืม
โห มีโอกาสหลงได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะถ้าไม่รู้ทางจริงอะ
นี่นี่ ของเขามันออกไปไหนเลยก็ไม่รู้เหมือนมันเลยมานานแล้วอะตัวใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวตัวเลี้ยวนี่นะ
เลี้ยวไหนสัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อืมพากันหลงไปมา
มันจะมีทางมันเลี้ยวซ้าย
ที่เราเลยมานะ
ตรงไปก่อนก็ได้ตัวตรงไปตรงไป เราเลี้ยวมาผิดเมื่อกี้ เมื่อกี้เรามาถูกแล้วตัวที่เป็นสี่แยกที่ผ่านปั๊มน้ำมันน่ะ
อือฮึ
จริงๆเราต้องเลี้ยวขวาแต่เราดันเลี้ยวซ้ายกัน
ไปทางนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม เกิลแมป เขา search โรงพยาบาลหนองม่วงไข่ครับตัว
ไปโรงพยาบาลเลยเหรอคะ
ใช่ เลี้ยวขวาเนี่ยในตัวฝั่ง เลี้ยวเลย Google Map พาหลง
Google Map พาหลงหรือคนคะ
คนครับ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่มันก็ยังแก้ไขได้อยู่
ใช่เราไม่เห็นจะต้อง
ตรงไปยาวๆเลยตัว
ซีเรียสเลย
อืม
ไป
เรา
มัน
หนองม่วง
ถือว่าเรา
มันจะมีเลี้ยวซ้ายฝั่งหนึ่งไม่ใช่เหรอพี่
ไข่ ทางหลวงชนบท
อืมโอ้ชนบทเป็นอย่างนี้ ขัดสุดยอด
อันนี้มันก็ยังเป็นอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ใช่
อืม สองสามทุ่มแป้ดักแซบ
เมียวบอกว่าเมียวอยู่ตากนี่ดักกว่า
หนักกว่าจริง
อืม
อืม
หึยังไงพี่คือไม่มีคนเลย
ๆใช่
โอ้โห
เพราะมันไม่มีคนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้โห เฮ้ย stay home sweet home บ้านฝันหวาน
เดินตามทางยาวเลยนี่นะ วังหงส์
อืม ตอนแรก ตอนแรกชวนเพื่อนจะชวนไปเชียงใหม่บอไป บอไปเด็ดขาดเลยอะ
ทำไมไม่ไปล่ะคะ
อืมไม่ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
คนเยอะใช่ไหม
กว่าโควิดนะ
อืม อย่าว่าแต่กลัวโควิดเลยพี่เชียงใหม่นี่ไปไม่กี่รอบแค่นั้นเองมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
<laughs> มีของกินเนี่ย
ของกินอันนี้ของกินอันนี้ รู้รู้ว่าของกินเรื่องใหญ่แต่แค่นิสัยส่วนตัวอย่างที่ผมบอก
อืม เมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้หรอ
ใช่ เราเลี้ยวผิด
อืมแล้วเลี้ยวเพียดอะพี่เออเฮือ
เมื่อกี้เราต้องเลี้ยวขวาแต่เราเลี้ยวซ้าย
ค่ะอ๋ออีตรงป้ายเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราเลี้ยวผิด พาพี่เอิร์ธไปหาของกิน
ที่หนองม่วงไข่ใช่ไหมฮะ
บอก สองแบบเออ
อือหือเอิร์ธไม่รู้
พาไปแอลแวะ
อืมเอิร์ธไม่รู้พี่มอส
ทำไมอ่ะ
เอิร์ธไม่รู้จริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผ่านทางลัดแบบนี้เท่าไหร่ครับ
เออ
<laughs> เราก็เรียกว่าทางลัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเรียกว่าทางลัดครับ
เยี่ยม
ไม่ได้รัดอะพี่ว่าไปทางซูเปอร์ไปถึงหนองม่วงไข่แล้วเนี่ย
อย่างชอบเลย มันหมายแกล้ง
ไม่รัดอะไรทั้งนั้นน่ะตัว
อืมอืม แกล้งพี่มอส อืมอืม
อืม
อ๋อมันเป็นเลี้ยวซ้ายใช่ไหมพี่
ตรงไปครับนี่ Google Map
อืม เออ
ตัว
อืม
ดูแถวบ้าน
โอ้ใกล้ถึงแล้วนี่
วังหงส์
เทศบาลเขาใหญ่นะเนี่ย
อืมใช่ครับ
อันนี้ตำบลวังหงส์ตัว เราบอกอยู่วังหงส์กันนอก
เอ้า มันก็ดูไม่บ้านนอกขนาดนั้นนะเนี่ยหึ
อืม
ตากยังดูไม่มีอะไรกว่านี้เลย
เหรอครับ ที่แพร่
จริง
ที่แพร่ที่แพร่มีอีเวนท์ที่ผ่านมาก็ไอ้ช่วงปีใหม่โอท็อปอะ ต่างจังหวัดมาเต็มเลย
ๆหรอ
ใช่ครับ ต่างจังหวัดมาขายของกันเต็มเลยอันนี้ไปวันสุดท้าย
แม่ แม่พี่ไปทุกวันอะ
คืออันนี้ พลาดวันที่สองสงกรานต์มาฟังจำได้ว่าฟังเพลงของพี่สงกรานต์อยู่ The Voice อะ ที่เป็นงานโอท็อปอะ ไอเราก็ง่าว เพิ่งมารู้ ไปของมันวันสุดท้ายอะแบบ โคตรหงุดหงิดเลยอะ
เพิ่งมารู้ว่ามีงานเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือเพิ่งมารู้ว่ามีสงกรานต์มาตั้งนานครับ ไม่นึกว่าเขาจะชวนมาที่เหลือเป็นนักร้องลูกลูกตุ้งนี่แน่
อ๋อ <laughs> ลูกทุ่งเหรอคะ
คือเราเราไม่ได้เราไม่ใช่คอลูกทุ่งขนาดนั้นอ่ะ
อ่าครับ
<coughs> ลูกทุ่งต้องไปคุยกับรุ่นแม่นุ่น อืม
<laughs>
อืมปู้อัญชลี อะอะไรอย่างเห็นไหมอาสยามทั้งนั้นอ่ะ มากัน
จ๊ะอาสยามหรือเปล่า
อืม
จ๊ะคันหูหน่อย
อืม
เอาไม่
ต้อง ต้องต้องร้องเพลงโชว์ไหมพี่
เอา จัดมาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ไม่ดีกว่า
สักหนึ่งซิงเกิลนะคะ
คันหู
<laughs> อย่าเลยพี่
ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs>
นี่เออ
เออพี่มอสเขาได้หมดนะ
โทรสมีมาผ่านก็ไม่หาย
ไปไปร้านคาราโอเกะไหมพี่
จ้ะ
เอา
ไปร้านคาราโอเกะไหมพี่
น้องเอิร์ธอยากไปร้องคาราโอเกะจ้ะ
รถมาใหญ่นะ
อ่าเหรอ โธ่นึกว่าน้องเอิร์ธอยากร้องคาราโอเกะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวพี่ส่งไอ
พี่พาไปเด้อ
อืม
อุ่นคาราโอเกะ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนนะพี่ขอโทษนะ
เอออยู่ตรงแถวสนามกีฬา
อืมไออุ่นมีคาราโอเกะใช่ไหมพี่น่าสนอยู่
อืมเดี๋ยวเอิร์ธก็ไปแล้วเดินกลับบ้านเอง
ไม่ใช่ไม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 ่หมายถึงว่าหมายถึงว่าน่าสนใจเดี๋ยววันหลังก่อนครับเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
เอาจะทิ้งน้องอีกแล้วนะเราอ่ะ
อืมเคย เคยแบบอะไรนะส่งเพื่อนไปร้องคาราโอเกะคาราโอเกะกับตีสี่โอ้โหมันมันจะร้องไปไหนแล้วมันก็ไปต่อด้วยนะพี่คือแบบโอ้โหโคตรสุดเลยอะ แบบ
เขาม่วนนะไหม
หึ
เขาม่วนเขาแบบสนุก
อืม
ชีวิตวัยรุ่นเอิร์ธใช้
ไม่ก็รู้ไม่ก็รู้แล้วแต่มันเราเราพูดถึงเฉยๆคือมันม่วนอีแน่เราก็เข้าใจ เราก็เข้าใจแบบ
แต่คือน้องเอิร์ธง่วงแล้วใช่ไหมล่ะ
ชีวิต อืม คืออยากกลับบ้าน <laughs> แล้วมันก็แล้วเราก็ไปนอนบ้านเพื่อนก็ไม่ได้นอนที่บ้านอยู่ครั้งหนึ่ง ไปนอนหอเพื่อนเพราะเพื่อนมาอยู่หอที่แพร่นี่แหละแต่เดี๋ยวนี้มันไม่อยู่ละเพราะว่ามันไป มันไปทำงานที่อื่นแล้วพี่มันไปมันคงจะแบบคงจะอยู่ที่แพร่อีกได้ไม่นานอ่ะมันเลยรู้ไง
อืม
ร้านพาเพลินพาซ้ำเนี่ยอื้อหือสุดยอด กาดน้ำพอง ร้านเหล้า
สุดยอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมเคยไปอยู่แล้วอ้วกไปร้านเขาด้วย
เอา
จริงๆเคยอ้วกร้านเขาแบบโอ้ว จำได้เลย
เก็บให้เขาไหมทีเนี้ย
เขาเขาเก็บครับ
<laughs> ก็คงไม่มีแรงจะเก็บแล้วอะเนาะถ้าจะ
คือ
ขนาดนั้นนะ
คือ คือไปเก้าไปเก้าสิบฮิตอ่ะเผลอไปสั่งเบียร์ รู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนนะปอหนึ่งกินกับรุ่นพี่รู้สึกจะเป็นขวดครึ่งและสั่งมาอีกห้าขวดอ่ะสั่งด้วยตัวเองเลยหมดไปสี่ร้อย
โอ้โห
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเบียร์ช้างมันแปดสิบที่เก้าศูนย์อ่ะ
ครับ
หมดไปสี่ร้อยอ้วกแตกอ้วกแตนอ้วกแตน
เมาเลย
อืม
แล้วกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้
คือ คือรุ่นพี่เขาคนนั้นไปส่งนี่แหละครับ
อืม ถ้าเป็นพี่มอสก็ปล่อยเดินกลับแล้วเนาะ
อืม
ว่าไปส่งตลอด
แล้วพี่มอสไปส่งตลอดฮะ
<laughs> เอ้ย
พี่มอสไปส่งตลอดฮะ
อ้วก
พี่มอส
จำได้
แตกรอบหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่แบบ จะเอิร์ธเอิร์ธพูดกับพี่มอสไม่ได้คือมันปวดท้องอ่ะคือมันมันมันแบบอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันมันปวดปวดอ่ะ
อ่า อ่า
มันพูดออกมาไม่ได้พวกคืออ้วกแน่นอนอ้วกในโต๊ะ เออก็เลยอ้วกพื้นดีกว่าไม่งั้นเดือดร้อนกัน
เฮียอย่าหล่อหัวพี่ดิ อ้วกบนโต๊ะ
อืม อืม อืม
บ้านย่านยาว
อืม
มีย่านสั้นไหมคะ
อืม
ไม่มี
<laughs>
อืม ลงลงคลิปลูกนี้น่าจะเอากล้องมาก็ดีไม่ใช่อะไรผมจะถ่ายรูป ในในกล้องเสร็จใช่ไหมแล้วเอารูปไปทำปก
อ๋อ
ลืมลืม แบบโง่ง่าวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความง่าวนะ
เราลืมกันได้เราไม่ได้เง่าหรอก
เขา คือมันคือมันเรียกว่าอะไรอ่ะไม่นึกนึกไม่ถึงว่าจะมาไกลไกล
<laughs> นึกไม่ถึงว่าพี่มอสจะพามาขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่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 ไม่คือ ขั้นสุดจริงๆอ่ะ
เขาเซอร์ไพรส์ไง
Surprise motherfucker ต้องใช้คำนี้มากกว่า
ทำไมของตัวข้างหน้าเป็นเลี้ยวขวา
ถ้าของอ้อตัว search โรงพยาบาลไงคะเขา search แค่หนองม่วงไข่
ตรงไปดีกว่า
งั้นเราออกนะ
อืมได้
เราจะบอกนะคะ
เอ้ยใกล้ถึงแล้วนี่ของพี่มอสอ่ะ
ได้
ใกล้ถึงแล้วนี่อีก five minutes just just area
ไปตรงไป
อืม
เมื่อก่อนเขาชอบมาขับรถเล่นกับไอซินเพื่อนเขา
อืม
เหรอครับมาด้วยรถอะไรมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่
รถยนต์นะพี่
รถยนต์บ้างมอเตอร์ไซค์บ้างตัวขับรถเล่นแถวนี้ตลอดเลย
อืม
อืม พี่มอสเลยกลายเป็น
ไอซินฮิปปี้อ่ะ เพื่อนเขาอ่ะ
พี่กำลังจะเปิดร้าน
ใช่ใช่
พี่มอสก็กลายเป็น
แฟนน้องอะ
ผู้เชี่ยวชาญ
น้องบอกปวดหัวเลยอยู่กับไอ้พวกนี้
อืม เออ ขี้เมาตำแย
น้อง
นะ เจอปัญหาวันนี้ไม่ไหว
อืม จะต้องฝึกตัดต่อคลิปให้ได้
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
มีเพลง มีเพลงมีเพลงที่อยากใส่เยอะเลย
คิมิโนโตะเปล่า
ไม่ใช่ละอันนั้น
ชิมีโดได้
เออชิเมโจได้อันนั้นมันไอโฆษณาชาเขียวชิเมโจได้ <laughs> ตลก
เฮ้ยทันด้วยเหรอน้องเออทันด้วยเหรอ
เออทัน ทันครับพี่ทันเลยแหละ
ตายแล้วพี่ว่ามันนานมาก
อืม เพลงไอ อยากพูดเรื่องเก่าไอ้สมสมัยนั้นอะที่ว่า สมัยก่อนอะเคยเห็นเขา เราก็เล่นแบบ กับผู้หญิงอยู่ <laughs> เล่นกับผู้หญิงครั้งหนึ่งไอ้กระโดดเชือกของเขาอะที่เขาเอาหนังยางมามัดรวมกันแล้วกลายเป็นเชือกแล้วมันจะมีระหว่างสองคนก็กลายเป็นเชือกอย่างนั้นอะ
อ่าอ่า
โอ้โห นี่มัน นี่มันการละเล่นของเด็กที่แบบในสมัยนั้นอะยังยัง
อ้าวโดดยางพี่เรียกโดดยางดิ มีโดดยาง
สมัยนั้นเล่นกับพวกผู้หญิงเนาะแล้วก็มีเล่นโซ่อีก
อืมมีเล่นหมากเก็บไหม
เล่น เล่นเล่นครับเล่นมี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  หมากเก็บมีฮะ เล่นแต่แต่โซ่แล้ว
สมัยแต่ก่อนยังมีมอนซ่อนผ้าไหมเล่นไหมเออ
อืม มีครับ มีมีครับ
แต่เราก็ยังโอ
แล้ว แล้วแล้วแล้ววิแล้ว
ยังไม่ห่างกันมาก
แล้วแล้ววิชามอนซ่อนผ้าเนี่ยกลายเป็นวิชาพละ
โอ้โห
จริงพี่อันนี้จะโรงเรียนเจริญศิลป์เลย
เขาสอนเล่นมอนซ่อนผ้าเหรอคะ
ไม่ใช่เออใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
แล้วเก็บคะแนนด้วยนะ
หรอ
ใช่พี่อันนี้อันนี้คือแบบครูโคตรอินดี้อะแต่เดี๋ยวนี้ครูออกแล้ว ครูพละคนนั้นนะ
เก็บยังไงอ่ะทีนี้หาคนชนะเหรอ
ครู ครูพละคนนั้นให้เกรดในห้องสี่หมด
อ๋อ
แปดสิบคะแนนทุกคน ใครอยู่กับครูเยอะสุดได้ประมาณเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนผมมันได้เก้าสิบหกเพราะว่ามันช่วยครูตลอด
อืม
ครูพละ
ตัวตรงไปเลยนะ
ครับ
เนี่ยหนองม่วงไข่
มันก็ไม่ได้กันดารขนาดนั้นนะ
อืม
ตรงไปตัวตรงไป
จังหวัดตากรู้จักแค่แม่สอด
แม่สอดนั้นเจริญมากน้องเอิร์ธ <laughs> เจริญกว่าในเมืองเยอะเลย
อืม เห็นว่าแม่เห็นว่าแม่สอดก็น่าไปอยู่นะ แล้วก็เออพี่แล้วพะเยาอ่ะ พะเยามันเป็นไอ้ภูลังกาไอ้ลูกเห็บตกกลายเป็นหิมะไปเลยอะ
อืม
นึกว่านึกว่าอยู่พวกอาร์เจนตินา เห็นเห็นอยู่แต่ไม่ค่อยอยากไปพะเยาเท่าไหร่
เนี่ยโรงพยาบาลหนองม่วงไข่อ่ะตัว
อ่า
แต่ตรงไปไม่ต้องเลี้ยว
ครับ
พะเยาไม่ค่อยมีเลยเหมือนกันเท่าที่ไปดูมีแต่เด็ก อืม
มีแต่อะไรนะ
มีแต่เด็กทั้งนั้นน่ะเพราะมาเพราะว่ามีมหาลัยยังไงล่ะ
อ๋อมอพะเยา
ใช่ครับ
มอนเรศวรเหรอคะ
ผมจบที่นั่นแหละ ผมจบที่นั่นแหละครับ แต่ก็ไม่อยากไปอีกแล้วอะพะเยาอะพะเยา
เบื่อแล้วเหรอ
เบื่อแล้ว อยู่จะมาเป็นคิดว่าถ้ารวมกันก็น่าจะสามสาม เกือบสี่ปีอะถ้า ถ้าไม่นับที่ว่าเราปิดเทอมอะครับถ้าไม่ได้เรียนซัมเมอร์เพิ่มอะ
อือฮึ พี่เคยไปภูลังกาไหมคะ
ภูลังกาสวยแต่เราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปหรอก มันต้องแบบ
พี่ไปตามล่าทะเลหมอกแต่พี่ก็ไม่เจออยู่ดี
อืม อืมเพื่อนผมมันเจอนะพี่สวยมาก
ชีวิตนี้ก็คือไม่เคยไปเจอทะเลหมอกที่ไหนเลยไม่มีดวง
อืม
เขายังเจอเลย
อืม
ตัวเหรอ
ใช่
ตัวเจอบ่อยเหรอคะ
มาฮ่องกง
อ่ะเขาต้องไปกับตัวเขาจะได้เจอบ้างเขาไม่เคยได้เจอเลย
ปาไปบ้านแมวปลูกกาแฟ
อืม <laughs> อืมอืม
เนี่ยตัวอำเภอหนองม่วงไข่ ขนาดเมื่อกี้ผ่านโรงพยาบาลมายังไม่มีอะไรเลยอะตัว
ตัวมันเหมือนอำเภอเมืองตากเลยนะ
อืม
ตรง
เจริญกว่าเมืองตากอีกนะ
อืมตอน
ป่ามืด
นี่นี่เหรอ ที่นี่เหรอพี่
<laughs> ใช่
ก็ดีแล้วฮะ
ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ได้เจริญกว่าเมืองตากแต่มันก็เหมือนใหญ่กว่าเมืองตากอีกอะ
อืม แพร่ แพร่แพร่มันมีหน่วยงานมันมีหน่วยงานอันนั้นอยู่กระทรวงวัฒนธรรมมันเลยชอบจัดไอ้นี่ไงโอท็อปอะ แล้วก็แล้วก็ไอ
อืม
ชอบจัดแบบคอนเซปต์เดิมๆอ่ะกาแฟไม่ก็หม้อห้อม เพื่ออะไรอ่ะ
ก็มันเป็นไอ้นี่เขาไงเขาเรียกว่าอะไร
ก็ฉีกไปก็ฉีกออกก็ได้เขายังมีไอ้
จุดชูโรง ถ้าเป็นน้องเอิญน้องเอิญจะจัดอะไรอะน้องเอิญจะเป็นธีมอะไรครับ
เออ ของผมธีมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปคิดทีอีกทีหนึ่ง
เอา
นึกว่าน้องเอิญมีในใจแล้ว
มีถ้ามีในใจคืองานเต้นพี่
งานเต้นเหรอ
ที่เพราะเลยเพราะเลยไหมที่แพร่มีเด็กเต้น cover เยอะมากครับ
อืม
และ cover นี่เป็นเป็นที่มาที่แพร่เคยจัดงานกาดกองเก่าแล้วก็เป็น Random K-pop Dance ครับอันนี้ผมเคยเคยมีคลิปอยู่
อ่า น้องเอิญเต้นได้ไหมเคป๊อป
ผมเต้นอีกประเภทหนึ่งฮะ
น้องเอิญเต้นแบบอะไรครับ
บีบอยพี่
อ๋อบีบอยเหรอคะ
ครับผม
โอ้ย จะต้องหมุนได้ใช่ไหม
<laughs> หมุนไม่ได้พี่ผมใช้เขาเรียกว่าเต้นสไตล์มากกว่า
อ้าวเหรอ
เต้นสไตล์คือเอาท่าพื้นฐานมาต่อยอดครับ
อ๋อ พี่เห็นเขาชอบซ้อมหมุนหมุนกันอะ
อืม อืม สไตล์ต่างกันนะพี่แต่แต่ละประเทศอ่ะ
ตัวตัวตัวระวังนะ
อุ้ย
ตรงไปเหรอคะ
ใช่ตัว
อืม
ไป
ตรงไปเลยครับ
ท่องเคี้ยว
อืม เดี๋ยวผมผมจะบอกให้ฟังคือต่างประเทศมีสไตล์ที่ต่างกัน
อืมครับ
อย่างรัสเซียรัสเซียเล่นเข่า
อือฮึ
เพราะเล่นไหมเพราะมันมีท่าเต้นหนึ่งอ่ะ ย่อเข่าลงซ้ายขวาสลับกัน
หรอ
ทหารเขาจะชอบชอบเต้นอย่างนั้นครับ
อ้าวเขาเรียนแบบทหารเหรอ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเต้นมาจากตรงนั้นจริงๆฮะ
อืม
อุ้ยไม่เคยเล่าให้ใครฟังอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
เอ้าทำไมล่ะ
จริงๆพี่ไม่อันนี้เป็นความลับเลย
ในวัยรุ่นชุมชน
แซมแซม
แซบเวอร์
เออเปิดกระจกโอ้ย
อืม
สอนอะไรน้อง
อืมสุดยอดไม่ได้มาแบบนี้นานไงพี่
บ้านหัวเมืองสองเอาไม่ได้อำเภอสองมาตัว
อำเภอสองแล้วข้ามสะพานมาก็เป็นอำเภอสองเลยเหรอคะ
ใช่บ้านหัวเมือง
ตะกี้ที่เราผ่านคือในเมืองของอำเภอหนองม่วงไข่แล้วเหรอคะ
เราขับอ้อมๆมาใช่เมื่อกี้คืออำเภอของหนองม่วงไข่นะแต่ไม่ได้อำเภอจ๋าเพราะอำเภอจ๋ามันต้องแบบ
อืม
เลี้ยวเข้าไปหน้าโรงพยาบาลนะ
อ๋อ
ก็จะมีเซเว่นอยู่นิดหน่อยเออ
ตรงเมื่อกี้ อุ้ยเขามีเซเว่นด้วยเหรอคะ
ใช่
เขาว่าต้องได้ผ่านบ้านน้องอะไรนะมันชื่อน้องอะไรนะ น้องไอ้ น้องของแพรวา ไม่รู้ชื่อน้องจำชื่อน้องไม่ได้
ใช่เห็นไหมหนองม่วงไข่ เชี่ยไม่มีอะไรเลย